มาแรงนางเอกสาวไทยงานรุมเพียบเดือนเดียวบินไปแล้ว 5 ประเทศ บินเก่งสุดๆ เพราะงานระดับโลกรัดตัว สำหรับนางเอกซุปตาใหม่ดาวิกาภายในเดือนเดียวเธอบินไปแล้ว 5 ประเทศล่าสุดใหม่ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองอยู่ที่สนามบิน พร้อมเขียนแคปชั่นเล่าว่า จากจีนบินถึงปารีสเช้าวันที่ 30 มีงานวันนั้นเลยพอเสร็จก็ตื่นเช้าไปสนามบิน 10 โมง เป็นการอยู่ปารีสที่เวลาสั้นที่สุดแต่สนุกมากผ่านไปเรียบร้อยกับเดือนกันยา 5 ประเทศ ที่ดาวิเห็นคิวแล้วยังคิดเลยว่าจะผ่านไปได้ไหมขอบคุณทีมและแฟนคลับทุกคนนะคะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งให้ มีความหมายมากๆค่ะท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆที่เข้ามาแซวเลยว่ามีปีกหรือยังบินเก่งขนาดนี้